สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาขายของนะครับ มีไอยเลศสวยๆนะครับกำลังออกดอกเลย กระเช้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไอยเลศจะออกดอกช่วงนี้นะครับ บางต้นก็ กำลังแทงช่อนะครับ บางต้นก็ออกดอกบานแล้ว เป็นไอยเลศพันธุ์แท้นะครับ เป็นไอยเลศป่าเนาะ ปลูกใส่กระถางแล้วสวยงามแล้วครับ พร้อมแขวนได้เลย เป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ หนึ่งกระเช้าก็จะมีประมาณสองต้นนะครับ สองต้นถึงสามต้น สามต้นก็จะขนาดเล็กหน่อย ช่อดอกที่ติดไปถ้าส่งก็อาจจะมีฝ่อมีช้ำบ้างนะครับ เพราะเนื่องจากการขนส่งเนาะ อันนี้เป็นสายสามสีนะครับ สายสามสีพม่าปลูกติดขอนไว้แล้ว สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สุดคลาสสิก ไม่ได้ใส่กระถางนะครับ ติดไม้มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าเนาะ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งไทยนะครับ ปลูกติดขอนไม้ไว้แล้ว หน่อค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สายน้ำผึ้งไทยมันจะเลี้ยงง่ายหน่อยนะครับ ใช้ได้ครับคุณผู้ชม สนใจก็โทรได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับเนาะ หรือจะ inbox ข้อความเพจเลยก็ได้นะครับ มีแอดมินรอตอบอยู่นะครับ ขอนนี้ก็สวยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ใส่น้ำผึ้งไทยติดขอนธรรมชาติ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเอื้องเงินหลวงนะครับ เงินหลวงกำลังออกดอกเลยทีเดียว เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วใส่กระถางนะครับ พร้อมแขวน ไม่ช้ำไม่หักนะครับนะครับ นี่กำลังดอกนะครับนี่ อีกไม่นานก็จะบานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทยอยออกเรื่อยๆนะครับ ต้นที่มีใบทั้งหมดเนาะกำลัง แทงออกมาแล้วนะครับ แทงช่อดอกออกมาแล้ว เดี๋ยวก็จะทยอยบานเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วนะครับ มันจะสวยขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ดอกขนาดใหญ่นะครับ เอื้องเงินหลวง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดู นี่นะครับ ออกมาตรงปลาย กระถางละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ กระถาง หก นิ้วนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นสายเบนสันนะครับ สายเบนสันปลูกติดขอนไม้ไว้แล้วหน่อสมบูรณ์เลยครับ ไม้ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ช่วงนี้หน้าฝนนะครับกำลังแตกหน่อนะครับเนาะ ยังจะไม่มีดอกนะครับ เขาจะออกดอกช่วงเดือน อ่า มีนาเมษานะครับ ยาวไปจนถึงพฤษภาเลยสายเบนสันจะออกดอกทีหลังหน่อยนะครับ คนละตัวกับอะโมนัมนะครับ ดอกจะสีขาวเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคาพิเศษเลย ชุดนี้จะเป็นสายโอโน่ชมพูนะครับลูกค้า สายค่อนข้างยาวนะครับ มีหลายลำสายนะครับ สายโอโน่ชมพูกระเช้าละ สองร้อยห้าสิบ บาท ปลูกใส่กระถางสี่นิ้วนะครับ สามารถเอาไป แขวนหรือซ้อนกระถางต่อได้เลย อันนี้เป็นภาพประกอบนะครับ พวงหยกแคระครับอันนี้ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะชอบแดด อันนี้เป็นกุหลาบโคราชครับ เหลืองโคราช ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เป็นไม้ที่สีดีแล้วก็เบอร์ดีมาก ดอกค่อนข้างใหญ่นะครับ สีเข้มมีกลิ่นหอมเนาะ สีเหลืองตัดม่วงเลยนะครับ กระเช้าละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ inbox ข้อความเพจมาได้เลยนะครับ เอาไปซ้อนกระถางต่อนะครับ เป็นไม้ที่โตไวอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องถอดกระถางออกนะครับ กระถางพลาสติกสีดำนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับ ซ้อนไปได้เลย แล้วก็เสริมกับมะพร้าวไปนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะพันรอบกระถางเอง ส่วนชุดนี้จะเป็นโนบิเล่นะครับ โนบิเล่ เป็นไม้พันธุ์แท้นะครับเนาะเลี้ยงใส่กระถางไว้แล้ว ดอกค่อนข้างสวยนะครับ กระเช้าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สินค้าทุกชนิดยังไม่รวมค่าส่งนะครับ จะมีค่าจัดส่ง แปดสิบ บาท แบบเหมานะครับ แบบเหมา หนึ่งกระถางก็จะมีสองถึงสองต้นครับ ประมาณสองต้นนะ ในกระเช้าหนึ่ง อันนี้เป็นคลั่งแสด เอ้ย โทษครับ สายแสด ไออีกละ เข็มแสดครับ เข็มแสดป่านะ อันนี้จะเป็นกุหลาบแม่เมยนะครับ สินค้าสวยๆมีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ สนใจก็ inbox สอบถามข้อความเพจได้เลยนะครับ หรือจะโทรตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้นี้นะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ